หนาวเหลือเกิน ประเทศไทยทำไมมันหนาวเช่นนี้ นอนเด้อล่ะ หยุดละ ฮะนั่นมันคุณศศินกับเจ้าแสนแก้วนี่ ทำไมช่างงดงามเช่นนี้ฉันจะต้อง เอาเขามาเป็นสามีให้ได้ บ่หลับตาบ่ให้กินขวย
แม่ปากเหม็น
เนี่ยเหรองานเต้นรำต้อนรับเจ้าแสนแก้ว
ใช่ค่ะคุณแม่
<laughs> 1 ปีทำไมโตไวจัง
นั่นเจ้าอยู่นั่นคุณแม่หนูอยากได้
คุณศศินด้วย
หนูไปเองหนูไปก่อน
หยุดก่อนวันนี้เราจะต้องทำความรู้จักเขาให้ลึกให้ซึ้งให้ซ่อนเงื่อนที่สุดเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไป ทำหน้าที่ของเรา
เจ้าแม่เขาอยู่นู่นไป ช่วยด้วยค่ะคนแก่เป็นลม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอดีแม่เราเมาอะค่ะ
อันนี้แม่เราค่ะ
นี่คุณไปเถอะ
อย่าเพิ่งไป
นี่ใช่งานเลี้ยงต้อนรับเจ้าแสนแก้วหรือเปล่านะ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ครับแล้วคุณเป็นญาติฝ่ายไหนครับ
ฝ่ายแม่ค่ะ
เจ้าแม่ เจ้าแม่จริงๆด้วย
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับผมเจ้าแสนแก้วครับ
สวัสดีครับผมศศินครับ
ว้าว คนนี้ไงที่เขาเล่นไวโอลิน
ครับ
พวกคุณ เป็นใครเหรอคะ
ไม่พวกคุณเป็นใคร ไม่ใช่พวกเราเป็นใคร
มางานเขาทำไม
ที่นี่ไนท์คลับแห่งนี้ผมเล่นดนตรีอยู่ที่นี่เป็นประจำ
พวกฉันก็มาเป็นประจำนะคะ
ทำไมกลับไม่เคยเห็นพวกคุณเลยล่ะคะ
ก็ไปแล้วกัน อยากเล่นด้วยอ่ะ
แล้วได้ยินว่ามีใครคนหนึ่งกำลังจะแต่งงานกับคุณปิ่นเหรอคะ
ผมเองครับ
ดิฉันเองค่ะปิ่น
ปิ่นโตหรือเปล่า
คุณจะเล่นไวโอลินไหมคะ
เล่นสิครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขออนุญาตไปรอดูได้ไหมคะ
คุณแม่ไปไหน
เฮ้ยขโมย
ฉันเปล่านะ
เขาขโมยสร้อยเจ้าคุณปู่คุณไปไง
นั่นแหละ
ฉันเห็นกับตา
เอาคืนมา
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ใช่ขโมยนะ
ทางนี้ทางนี้
มันไปอยู่ในมือฉันได้ยังไงอะ
คุณหยิบไปเมื่อกี้ไง
จริงค่ะ
แก ใครสักคนหนึ่งในนี้จะต้องวางแผนให้ฉัน
ฉันเองแหละความจริงแล้วฉันไม่ใช่ลูกแกฉันน่ะปลอมตัวตั้งแต่อยู่ในท้องแกตอนแกเป็นผัวกับอีลิงนั่น
อุ้ย
แล้วแกเป็นใคร
ความจริงแล้วฉันคือปิ่นน้องสาวของพี่ศศินเอง
เฮ้ยน้องปิ่น
โตใช่ไหมล่ะ
ปลอมตัวเนียนเนียน
น้องปิ่นเยอะไปแล้วน้องปิ่น